สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอน อินโทรมา ครับผม วันนี้ ไม่มีต้นไม้ตั้งข้างหน้าครับ วันนี้จะมารีวิวกับของที่เพิ่งสั่งซื้อมา2อย่างครับ สั่งซื้อมาจากน้องท่านหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงบ้านน่าจะอยู่ทางดอนเจดีครับ เขาเข้าไปเจอใน TikTok น้องเขาขายต้นไม้ขายข้อขายไหลขายพวกนี้ครับ เลย สั่งซื้อมานิดหน่อยวันนี้เรามาลองดูกันครับว่าที่สั่งน้องมาว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่แหละครับ ที่สั่งน้องมา 1 Pink Spot Marble เป็นไม้ข้อครับ มีรากตัดมาประมาณนี้ เห็นไหมครับติด marble แล้วนิดหน่อย อันนี้เช่นกันครับ marble เหมือนกันแต่ติด marble น้อย เป็นไม้วางเป็นไม้ตัดข้ออย่างนี้มาเนาะ2ปลาย ของ Colocasia yellow splash หรือ บอนญี่ปุ่น ด่างเหลืองนั่นเองครับ อันนี้ครับ ใหญ่ อันนี้เป็นก้อนเล็กๆเนาะ3ก้อน ราคา เดี๋ยวไปสอบถามน้องเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เฟซน้องไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรน้องโทรติดต่อกันเอานะครับ Yellow Splash เป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีใน ดินเลนดินโคลน ดีมาก ส่วนออมชมพูก็คล้ายๆกับเงินไหลมาด่างขาวเนาะเป็นตระกูลซิงโกเนียมเหมือนกันเป็นไม้เลื้อย โตได้เป็นไม้ไม่ทิ้งใบเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวนี้เราจะมาปลูกกันครับ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาปลูก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมวัตถุดิบแป๊บนึงอยู่ตรงนี้แล้วล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดฉากแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียว ไป เรียบร้อยครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย อย่างที่บอกครับ Yellow Splash เป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในดินเลนดินโคลนหรือดินบัวนั่นเอง แต่ดินบัวเนี่ยครับเดี๋ยวผมมาจะปลูกในกระถางเขาวันนี้เนาะ ปลูกในกระถางนี้เลยก้อนตัน แต่ถ้าเราจะซื้อดิน บัว ให้เต็มกระถางนี้ มันก็จะแพงหลายตังค์ดินบัวก็จะก้อนเท่านี้ครับ นี่ก็10 บาท15 บาทแล้ว ผมจะใช้วิธี โกง ต้นไม้พูดกันตรงๆ ทำยังไงมาดูกัน ในนี้ จะมี ดิน ปุ๋ยมูลวัวกาบมะพร้าวสับ ผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ และที่สำคัญ น้ำยากันเชื้อรากันแมลง ใส่ไปเลย ใส่ไป สปอนเซอร์เข้าได้นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้เข้าได้หมดเลย คลุกเคล้า และเราก็จะเทใส่กระถาง ผมเทเลยนะครับไม่ตักแล้วขี้เกียจ โกงต้นไม้ครับวันนี้ เรียบร้อยครับ ดินลงไปอยู่ในกระถางเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไป แกะออกมาครับ ดินบัว หาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วไป ก้อนราคาและแต่ละที่นะครับไม่เท่ากันบางที่10 บาทบางที่15 บาทอันนี้ผมได้มา10 บาท ผมก็จะวิธีนี้นะครับ ลงกระถางไปเลย กดลงไปครับ บางคนถามเอ้า พี่ทำอย่างนี้แล้วน้ำจะลงข้างล่างยังไง ทำให้ดูครับ เรียบร้อยครับ กง yellow splash เอา น้ำจะลงข้างล่างยังไงใช่ไหมครับ มาดูกัน หันไปเห็นพอดี ทิ่มลงไปเลยครับ ทิ่มลงไปเลย นี่แหละครับวิธีจะให้น้ำลงไปข้างล่าง เรียบร้อยครับ สำหรับการเตรียมดินปลูก Yellow Splash ที่เหลือก็ นี่ครับ มีรากมีอะไรมาเรียบร้อยเนาะ ผมก็จะฝังเขาลงไป อย่างนี้เลย ลูกเล็กครับ ฝังเขาลงไป เล็กเช่นกัน ฝังลงไปเลย เขาเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในดินเลนดินโคลนครับ เรียบร้อยครับ สำหรับการ เตรียมปลูก Yellow Splash มาเดี๋ยวมาเติมน้ำกัน เรียบร้อยครับมาเราไปเติมน้ำกันเนาะ เสร็จครับ สำหรับการปลูก Yellow Splash ต่อไปเราไปปลูก Pink Spot กัน ไป เสร็จแล้วครับสำหรับการปลูก Yellow Splash ต่อไปเราก็มาปลูก Pink Spot Marble กัน2ต้น ก็ตอนแรกเช่นเคยครับเตรียมดิน ที่สำคัญครับ เช่นเคยครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ คลุกเลย เรียบร้อยครับสำหรับการเตรียมดินปลูก Pink Spot Marble เราเนาะ มาครับไม่เสียเวลาแดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวเรามาปลูกกันครับ ใส่ดินเรียบร้อย ลงเลยครับไม้วางข้อก็วางตามแนวนอนนี่เลยครับ ถูกแล้วครับหนึ่งต้น นี่ครับกระถางจีนที่ผม ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ ดูครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิม ที่สำคัญเลยคือราคาถูก ครับต้นหนึ่ง อมชมพูก็เป็นไม้ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบเนาะเขาอยู่ในตระกูลซิงโกเนียมเช่นเดียวกับ เนื้อไหลมาด่างขาว เรียบร้อยครับสองต้น จบครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะว่า เจริญเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว yellow splash เป็นไม้ที่สวย ด่างเหลือง และปลูกง่ายครับจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเพราะเขาชอบดินเลนเนาะ ต้องคอยดูแลเขาด้วย ปุ๋ย ที่เขาใช้กันส่วนมากก็ใช้ปุ๋ยบัว ใส่3 เดือนใส่ที3 เดือนใส่เม็ด Pink Spot ก็ดูแลคล้ายๆกับเงินมาด่างขาวครับหาหลักให้เขาพันขึ้นไป ใส่ปุ๋ยละลายช้า ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เรียบร้อย ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ หลายท่านครับมาบอกกับผมว่ากดติดตามไม่เป็น 1เข้าช่อง YouTube เลยครับเข้าแอป YouTube เลย 2ค้นหาชื่อคำว่าบ้านคนมือบอน พอขึ้นมาแล้วจะมีคำว่าติดตามสีแดงๆให้ทุกท่านกดคำว่าติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ